วันนี้นะคะเราจะชวนทุกคนมาทำเมนูน้ำพริกกากหมูสูตรเด็ดนะคะทำง่ายๆ จะทำยังไงมาดูกันเลยค่ะ เลือกโปรแกรมทอดค่ะ แล้วก็ตั้งเวลาไปที่ 30 นาที และกดปุ่ม Start หม้อทอดไร้น้ำมันชาร์ปความจุ 7 ลิตรนะคะ ระบบลมร้อนหมุนเวียน 360 องศาทำให้อาหารสุกกรอบโดยไม่ต้องใช้น้ำมันค่ะ ก้นหม้อทรงโค้งทำให้อาหารสุกสม่ำเสมอ และช่วยรีดน้ำมันส่วนเกิน ตะกร้าทอดสามารถถอดออกได้ เครื่องนี้ถูกใจจอยมากค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูน้ำพริกกากหมูของจอยนะคะ ดูนี่ น่าทานมากๆเลยค่ะ และถ้าชอบเมนูนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จอยด้วยนะคะ ที่SHARP WEE CLUB ค่ะ